ขี่อันแวะซื้อมะม่วงปั่น ห้าสิบบาท
อุ้ยนักมวยนักมวยเร็วเร็วเร็วนักมวยนักมวย
หืมนักมวยนักมวยเหรอ
นักมวยแซ่บเร็วนักมวยแซ่บ
นักมวยแซ่บไหนไหนไหน
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไหนไหนไหน แถวแถวนี้ขายมวยหลาย
โอ้
<laughs>
you hot
กูบอกว่ามึงเซ็กซี่มากเลย แซวบาร์ไปคุย <laughs> เฮ้ยแค่นี้ป้าก็มีความสุขแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรมาก มาเตอร์
ไป ขี่รถวกไปแหมรอม <laughs> อ้าวกลัวจริงๆเนี่ยมึงวกเลยวกรถเลย
เร็ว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 
หล่อน่ากิน
เร็ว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  interview เธอบอก บอกบอกเขาสัมภาษณ์เธอบอก
จอดเนี่ยแหละรอมาตรงนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวมันถึงมาอีก
อืม
ไปหาสุรินทร์
อันนี้เราอยู่หาดบางเทา สื่อไปจะไปหาดสุรินทร์ซ้ายไปโลตัส
แต่ว่า แต่ว่าไปโพสต์สุรินทร์เจ้าตีลุงตู่เอารถมาขุด
เออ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 
ตีตีลุงตู่เอารถเอารถอย่างเอาแบ็คโฮมาขุดอ่ะ ไปดีเอ็นดูปากกาไม่กล้า
วิ่งจ้ามาจากไหนล่ะ ประมาณละก้ากำลังมาอยู่
มาอยู่มาอยู่
แซวมันแซวบาว ดักล้อบาวแซวบาว
ฮัลโหลกาย แม่กำล้ออีกอะ เออย่า
<laughs> อะไรอย่าทัดทู เออเฮ้ยกะเฮ้ยกะจ้าอย่างอยู่ขับเฮ้ยกะขี่ตัว <laughs> ขี่เลยเบา เฮ้ย
เขาขอไปตัวเฮาว่ะ
มันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้าย
เขาก็เลี้ยวตัวมันบ่
อืม
ถ่าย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 ค่ะ
อืม มึงมึงลงเลยเดี๋ยวกูขี่ กลัวมันซ้อนมึงเดิน แซวมันแซวมันหน่อยแซวมันหน่อย
เอาแซวมากัน Where you going?
Market
ไม่รู้มาไม่รู้มาโอ้
โอ้มันอยู่ที่นี่ โอ้มันอยู่ที่นี่
May I follow you? <laughs> นี่นี่ตรงนี้มีหิ่งห้อยนะตอนกลางคืนอ่ะ
รู้จักไหมป้าตกมันน่ะ
<laughs>
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอมันหรอกเดี๋ยวกูมีให้กินอีกเยอะ
แล้วต้องไปอีก
ไปเลยแหละ น่ากินอยู่นะ น้องเด็กอะ เพิ่งสักมาใหม่ๆด้วยเลยอะ
นี่เวอร์ชันป้าตกมันแหละ อ๋อมันมาทางนี้โอเค my room กี่ว่าอันก็บอกอยู่ต่างประเทศกะ
ไปโฮม
อ๋อ my home อ่ะโอ้ my home เลยนะเย็ดแม่
ไม่ซ้ายอ่ะ
ชิดซ้ายชิดซ้ายตรงนี้มีหิ่งห้อยตอนกลางคืนอ่ะ
เหรอ
โอ้ยเหม็น <laughs> มันนาบหลัง มาหาบังก่อนไหม
พลังเดินอยู่แต่บางยังไม่มาหรอกจะเลิกงาน
บุญมีแต่กำบังใช่ไหม